สวัสดีค่ะ พวกเรา amminatping แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแอมกับแนทเดี๋ยวเราไปเจอแอมกับแนทกันเลย ไปเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้อาจารย์พัฒน์นะคะและซึ่งตอนนี้แอมกับแนทมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาตัวมาเลย โอเค ขออนุญาตใส่แมสนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัว แอมกับแนทนะคะ ติ๊งติ๊ง เห็นไหม
สวัสดีค่ะ พวกเราคือ amminatping ค่ะ อ่ะ เอาละค่ะ ใครจะส่งของ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะรู้สึกว่าอยากจะให้เป็นพรีเซนเตอร์เรื่องสิวนะคะ ยินดีค่ะ ไม่เรื่อง
เย้ มาแล้วค่ะนัตตี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่แล้ว
อ่ะ
เอาที่กูอยากหัวส่วนอ่ะเลี้ยวรู้นี่ใต้หง
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้อาจารย์พัฒน์นะคะวันนี้นะคะเรามีกิจกรรมมีหน้าที่ต้องมาทำคือเขาจะให้นักเรียนนะคะ มา ข้าวเกี่ยวข้าวกันนะคะ ซึ่งมาตั้งแต่ 7:30และตอนนี้
เอากูยืมมึง30
ก็ จะ8จะ9 โมงเลยนะคะ ก็ยัง อีห้า
ปิงทำอะไรคะปิงทำอะไร ปิงทำอะไรคะ กินได้
ฟังช่องออนนี่แอนน้องกิ้งก็ซีรีส์การเดินทาง ตอนนี้ก็คือ รอท่านแม่ทัพนะคะ ขึ้นเปิดงานค่ะ ก็
คนเยอะมากค่ะ
จะ นี่นะคะทุกคนเรามีการแข่งว่าวนะคะ
เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูว่าวห้องเรานะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากค่ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงดนตรีไหมคะ
ตอนนี้นะคะ นักร้องพี่แท็บนะคะ วงเพกาก็กำลังจะ ขึ้นร้องแล้วนะคะ
ใช่คือ ทุกคนคะเขาจะแจกของกินด้วยนะคะ เราจะไปเอาของกินกัน
ไปค่ะ
ของฟรีใช่ไหมคะ ของฟรีชอบชอบของฟรีหนูชอบชอบ
ไอแอมโบรยังไง
สวัสดีค่ะ มีช่องไหมคะคุณ ไม่มีช่องค่ะ
นั่นนะคะ เราเล็งน้ำแข็งนั้นไว้แล้วน่ากินมาก
น้ำแข็งไหนคะ
เราเล็งน้ำแข็งนั้นไว้แล้วค่ะ น้ำแข็งบึนๆนั้น น่ากินมาก
อะไรคะ ยังไม่มีน้ำแข็งเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาน้ำเฉาก๊วยฟรีกันนะคะ เขาแจกค่ะ
ไปสมทบทุนด้วยตังค์ในนา
แต่ว่าตอนนี้อ่ะ คนเยอะมาก แล้วคน โอเคทุกคนเราได้มาแล้ว
รองเท้าติดนะคะทุกคน เดินจนรองเท้า ติดเลย คือตรงนี้โคลนแบบเยอะมาก
พอดีเลยล่ะ
เราจะติดเลยนะคะ มันก็อย่าเชนั่นน่ะ นะคะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง เรามาเล่นบอลแล้วนะคะ ทุกคน ปิงกำลังต่อหางว่าวนะคะ
ว้าวอันดอยอันโลอันดอย
อ๋อบ้านนี้เราของผมนี่ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นว่ะปิงขึ้นว่ะขึ้นจากดินนิดนึง รู้สึกยังไงบ้างคะเล่นว่าวครั้งนี้เหนื่อยทำไมมันไม่ขึ้นอะคะทำไมคนอื่นของเขาขึ้นอะคะ
ว่าวอัน200แล้วแบบนี้น้อง
ล่าสุดนะคะ ให้ว่าวเด็กไปแล้ว ให้ว่าวเด็กไปแล้วค่ะทุกคน พี่ว่าว นี่เราเล่นกันอ่ะ